ความหวานที่เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่เป็นน้ำตาลกลูโคสเหมือนกับอาหารทั่วไป การที่ทานอาหารเสริมแล้วทำให้ควบคุมเบาหวานได้แย่ลงเนี่ยน่าจะเป็นไปได้น้อยมาก ต้องดูสัดส่วนว่ามีต่างมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากเราตรวจสอบแล้วไม่ใช่ เราต้องกลับไปดูครับว่าการทานอาหารประจำวันนั่นแหละน่ากลัวที่สุด เพราะอาหารประจำวันเนี่ยมันเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรต แป้งน้ำตาลเต็มไปหมดเลย แม้แต่น้ำผลไม้เนี่ยก็เป็นตัวการสำคัญที่สามารถที่จะทำให้น้ำตาลเราแปรปรวนได้ หน้ามะม่วง หน้าทุเรียน คนที่เป็นเบาหวานมักจะควบคุมน้ำตาลไม่ดี ซึ่งบางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสิ่งเหล่านี้ น้ำอัดลมขนมหวาน บางทีน้ำตะไคร้อย่างเงี้ยเฉาก๊วยกินอะไรต่อมีอะไร ร่างกายรับรู้เป็นน้ำตาลได้หมดเลย ถ้าคุณมีปัญหาการควบคุมน้ำตาลในเลือดเนี่ยกลับไปเช็คพฤติกรรมการทานอาหารการออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ส่งผลทั้งหมด น้ำตาลที่ผิดปกติมาจากอาหารเสริมนี่ยากมาก เพราะเท่าที่ดูยังไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่จะก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัดความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย